พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เรียกว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ท่านที่ทำงานประจำอยู่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองนะคะ หรือว่ามีความสำเร็จของงานที่ไปได้ด้วยดีนะคะ ท่านที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะ อาจารย์คิดว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนกับว่าจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ จากเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านอย่าเพิ่ง ตัดสินใจเปลี่ยนงานนะคะ เรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ มันเขาเรียกว่า รายจ่ายมันค่อนข้างเยอะเนาะ มีเขาเรียกว่าคนที่ต้องดูแลค่อนข้างเยอะอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้เดือนนี้ มันจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านวางแผน รายรับรายจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆดีๆนะคะ เรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ เรียกว่า ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่นะคะ จะมีเรื่องของ ความคิดที่มันแตกต่างนะคะทำให้เกิดความที่ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้เดือนนี้มันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างอยู่ห่างเหินไม่มองกันไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะคะ เดือนนี้ก็เลย ความรักก็ ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์